EP ที่ 2 นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางเทือกเขาเจแปนแอลป์ค่ะ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดนากาโน่ค่ะ และหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าฮาคุบะ KawinnaGo in Japan
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ iwatake gondola lift นะคะ ตื่นเต้น เร่งแล้วนางเร่งเครื่องแล้ว
ไปนะ
เสียว สวยมากโคตรมีความสุขเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เวลา 8:10 น.เดี๋ยวเราจะเดินทางไป iwatake กอนโดล่านะครับ รอบแรกเนี่ย 8:30 นนะครับ เพราะวันนี้เปิดวันสุดท้ายเนาะทำอะไรเสร็จแล้วแต่งตัวเก็บกระเป๋านะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบสุดท้ายเนาะ ตรงที่ระเบียงที่พักนะครับ
โรงแรมที่เราพักชื่อว่า Hakuba Panorama Hotel ค่ะ เราจองมาจากเว็บ Booking นะคะ เป็นห้องสำหรับ 4 คนวิวภูเขา คืนละ 16,000 เยนค่ะ ก็ประมาณ 3,800 บาท เราจะบอกว่าวิวดีมากจริงๆค่ะทุกคน เช้านี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกันเวลาประมาณ 8 โมงครึ่งค่ะ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ iwatake gondola lift Noah
ใช่
อันนี้ก็เป็นกุญแจเราเข้ามาไว้ตรงนี้นะคะเช็คเอาท์ด้วยตนเองค่ะทุกคน
โอเค ไม่มีอะไรอยู่เนาะเขาเมื่อวานเขาบอกแล้ว
ไปดีกว่าปะเอาของขึ้นมา
ไป
เห็นควันปะ
เอาไหมไม่ค่อยเห็นแล้วไป โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวขับรถเดี๋ยวไป iwatake กอนโดล่ากันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ iwatake gondola lift นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้ว
นี้ 8:45 นะครับ
8:45 แล้ว เพราะว่ามันมัวแต่ถ่ายรูปเก่ง หมู่บ้านที่นี่แบบหนาวมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ3 องศาค่ะทุกคน ภูเขาหิมะ
ก่อนไปขึ้นกระเช้ากอนโดล่าลิฟต์นะคะ เราแวะถ่ายรูปกันที่สะพานฮาคุบะค่ะ จุดนี้เราจะได้เห็นฉากหลังที่เป็นภูเขาหิมะ และมีแม่น้ำมัตสึไหลผ่านอยู่เบื้องหน้า เป็นวิวทิวทัศน์ราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดเลยทีเดียวล่ะค่ะทุกคน และฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่หมู่บ้านนี้ก็โคตรสวยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากมาแบบพีคๆนะคะ เราแนะนำให้มาช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพราะที่นี่ใบไม้เปลี่ยนสีจะเร็วกว่าในโตเกียวหรือโอซาก้าค่ะ ขับรถจากโรงแรมมาประมาณ 10 นาที ก็จะมาถึง iwatake gondola lift Noah แล้วค่ะ ที่นี่จะเปิด 8:30 นแล้วก็จะปิด 5 โมงเย็นนะคะ
ใส่หมวกเวียนหัว รถก็เยอะอยู่นะเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ ตอนเช้ายังไม่ค่อยมีคนนะ คิดว่าแบบวันนี้วันสุดท้าย <laughs> แบบมันจะต้องแน่น
นู่นเธอดูรถขนาดนั้นเราว่าข้างบนน่าจะแน่นอยู่
อ๋ออาจจะทยอยขึ้นไปเนาะ
ใช่
อากาศเย็น
โคตรหนาวเลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นกอนโดล่าอันเนี้ยมันต้องซื้อตั๋ว
ค่าตั๋วในการขึ้นกระเช้ากอนโดล่าลิฟต์สำหรับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 2,400 เยนค่ะ เด็กอยู่ที่ 1,300 เยน และสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 700 เยนค่ะ ราคานี้จะรวมกระเช้ากอนโดล่าไปกลับ แล้วก็ ski ลิฟต์ไปกลับค่ะ
วันที่ 12 เดือน 11 ปี 23 ฮาคุบะ iwatake เมาเทน
นี่กระเช้าเรามาแล้วเบอร์27อันไหนนั่งไหน
เตรียมตัว
นี่ตอนออกตัวนี่แหละ
น่ากลัวนะเอาแล้ว ทุกคน โหยตื่นเต้นอะ มันจะน่ากลัวไหมอะ
ระวังนะเขาบอกมันออกตัวแรงอยู่
ใช่อู้ ดูดิ เอาแล้ว ตื่นเต้น ต้องน่ากลัวแน่ๆเลยเหมือนขึ้นเครื่องเล่นเลยอ่ะเธอเอาแล้วเร่งแล้วนางเร่งเครื่องอะ เตรียมตัวได้ดีจริงใช่ไหม
ไปนะ
เดี๋ยว โอ้
ที่นี่จะแบ่งช่วงเวลาในการขึ้นมาด้านบนเป็น 2 ช่วงนะคะทุกคน จะแบ่งเป็น Green Season กับ Winter Season ค่ะ ซึ่ง Green Season ในปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน จนถึง 12 พฤศจิกายนค่ะ และเราก็มาวันสุดท้ายของช่วง Green Season พอดีค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะ
โอ้สวยมาก
แต่ย้อนแสงหน่อยนะทุกคน
สวยมาก
แต่ตอนนั่งลงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างสนุกไหม
ตื่นเต้นนะดิ
เออ
จะถึงแล้ว นู่นไง นิดเดียว
เดี๋ยว
ช่วง Winter Season จะเริ่มอยู่ช่วงประมาณปลายเดือนธันวาจนถึงกลางเดือนมีนาคมนะคะสำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iwatake Mountain Resort เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทั้งลิงก์ของเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ค่ะ
ที่หาแต่หาแต่หงแต่เหวแต่หา
โอ้ย เบรก
อุ้ยเบรกเบรกเบรก
โอ้โห
ใจกูจะวายโอเค
ถึงแล้ว นี่ signature เลย ที่นี่มันจะมี2คาเฟ่นะที่เป็น
เยอะ
signature คือ The City Bakery นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ chavaty นี่
โหไอติม
ชวาตี
น่ากินมาก
ควันออกปากปะ
อ๋อ
เห็นควันเธอปะ เฮ้ยโคตรหนาวเลย ว้าว โอ้ยสวยจัง
อืมเขา
เราไปร้านเลยดีกว่าปะ
ปะ อืม
โคตรหนาวเลยอ่ะ
อืมแล้วคนไปอยู่ไหนกันหมดครับเนี่ย
อยู่ร้านกาแฟกันหมดแล้ว
<laughs>
เราจะนั่ง yoo-hoo swing ไหม
มันต้องซื้อตั๋วตรงไหนเนี่ย ซื้อ
ซื้อตั๋วตรงนั้นหรือเปล่า
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
มากทุกคนหนาวมาก หนาวฉ่ำ
โอ้โหยังอยู่ขั้วโลกเหนือ แต่ก็ยังถือว่ายังเย็นสบายนะเพราะว่าลมไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรง ถ้าลมแรงนี่แบบตาย โห ดูในคลิปแบบดูมาเป็นแบบครึ่งปีอ่ะวันนี้ได้มาของจริง
สักที
ว้า โหโคตรหนาวเลย
อืมหนาวมาก
ซื้อตรงไหนอะ ticket อะ หรือว่ามันต้องซื้อตั้งแต่ข้างล่างวะ มีเปิดเพลงให้ด้วย ไม่รู้ว่าไปซื้อตั๋วตรงไหนอะ
เลยเดี๋ยว
ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราเคยดูคลิปค่ะ มันจะมีเครื่องจำหน่ายตั๋วอยู่ใกล้ๆกับ yoo-hoo swing นี่แหละค่ะ และสามารถเลือกรอบได้ด้วยนะคะ แต่พอไปถึงจริงกลับไม่เจอที่ขายตั๋วค่ะ เลยไม่ได้ขึ้นเลย เสียดายมากค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะทุกคน เราจะบอกว่าพอเราขึ้นมาถึงด้านบน ให้เราเลี้ยวขวาค่ะ บริเวณด้านหน้าอาคารที่เป็นร้านอาหาร จะมีเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติอยู่ค่ะ ค่าตั๋วจะอยู่ที่ 500 เยนค่ะ ใครไปรอบหน้าก็สามารถไปซื้อตั๋วตรงนั้นได้นะคะทุกคน
気持ちよかった。
เปิดเพลงบิวด้วยอ่ะ
เออมันลาลีลาฮู้ฮู้ตรงนี้สวยเลย
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ หลังจากที่เรานั่งกอนโดล่าลิฟต์ขึ้นมาที่ iwatake เมาน์เทนรีสอร์ทก็คือร้าน The City Bakery ค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่จากนิวยอร์กที่เนี่ยเป็นสาขาแรกในจังหวัดนากาโน่ด้วยนะคะ และถือได้ว่าเป็นสาขาที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นแล้วค่ะ ร้าน The City Bakery จะอยู่ติดกับระเบียงชมวิวค่ะ ที่เรียกว่า Hakuba Mountain Harbor ค่ะ ทุกคนจะได้ชมวิวเทือกเขาแอลป์แบบพาโนรามาจากความสูง 1,289 เมตร แบบไม่มีอะไรขวางกั้นเลยค่ะ จุดนี้เราจะสามารถมองเห็นภูเขาถึง 3 ลูกเลยค่ะ
โอเค
ก็คือภูเขาฮาคุบะ ภูเขาชาคุชิ
โอเค
และภูเขาฮาคุบะยาริกาตะเกะค่ะ
มาหันหน้าหากล้องหน่อย ไป
ใครถ่ายให้เราเนี่ย
ตั้งเวลาไปเลย
อ่ะแล้วเหรอ
ยัง10 วิ
เดี๋ยว
เธอลงไปนั่งก่อน
ขอรูปเราคนเดียวก่อน
ได้ หนึ
โอเคยัง่
ง สอง หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สอง
ไป ซื้อกาแฟนั่งกินกันดีกว่า จะเอาคาปูหรือเอาลาเต้
คาปูก็ได้ไป
คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ yes โอเค Thank you โอเค ได้มา300
รอตอนนี้อุ้ยมีอะไรเลย ใครจะขึ้นไปกินเบียร์ก็ได้นะครับทุกคน อ่ะมาแล้ว
โอเค Thank you
ไปหาที่นั่ง
เดี๋ยวจะไปนั่งตรงนู้นก็ได้
ตรงไหนข้างล่างเหรอ
นั่งตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเออนั่งตรงนี้นะ ไปค่ะ
หนึ่งสอง มองมือมองมือ ตอนนี้เรากินกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ City Bakery เนาะเดี๋ยวเราต้องรีบไปต่อเนาะ
ต่อจากร้าน The City Bakery เราจะนั่ง ski ลิฟต์ลงไปด้านล่างค่ะ ด้านล่างจะมีชิงช้ายักษ์ แล้วก็จะมีคาเฟ่ที่ชื่อว่า chavaty hakuba ค่ะ
นั่งเลย Thank you.
Thank you. โอ้ โห สุดยอดเลย
เริ่มนิ่งแล้ว
ใช่
บรรยากาศสุดยอด
โอ้ ทุกคน โอ้สวยมาก โห สวยมาก เย็นมาก เห็นทำไมอ่ะ
บรรยากาศดี
ทุกคนมันสวยมาก สวยมากจริงๆโหเออ โคตรหนาว
เอาเลย
อากาศดีมากเลยอ่ะโหดูดิอ้วนดูตรงนู้นดิ เอาดิ
เนี่ยมันสวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ย
โอ้สวยมาก ดูดิ
นี่ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะทุกคน
โอ้ย
นี่ร้านชาจะเป็นสามเหลี่ยม ตอนนี้เขามียาฮูมาใหม่ด้วย เป็นยาฮูแบบว่าคนเดียว
โอ้โหยาฮูแบบเสาชิงช้าบ้านเราเลย
เมื่อวานนี้อ่านมาเขาบอกว่าอะไรวะ มันเหมือนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องนึงที่มันจะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มันอย่างเงี้ย มันจะเป็นชิงช้าเนี้ย
อืมเฮ้ยเขา
เขาบอกว่าอันนี้เป็นแห่งเดียวในประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
อืม
ชิงช้ายักษ์หรือ Giant Swing เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องไฮดี้สาวน้อยแห่งเทือกเขาแอลป์ตอนเหนือค่ะ ค่าตั๋ว Giant Swing จะอยู่ที่ 1,000 เยนค่ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวกระเช้านะคะ ที่เรานั่งลงมาจากข้างบนนะนู่นนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราก็นั่งกระเช้าอันนั้นลงมานะคะ ตรงนี้มันก็จะมีพวกแบบเป็นงานศิลปะนะคะ งานศิลปะของประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วดูภูเขา โห สุด ภูเขาสวยมากทุกคน มันเป็นแบบข้างบนเป็นหิมะแบบแน่นๆเลย วันนี้หนาวมากนะคะ
คาเฟ่ทรงสามเหลี่ยมที่ตั้งอยู่ตรงนี้คือร้านชวาตี้คาเฟ่ค่ะทุกคน ร้านนี้จะเด่นเรื่องชาลาเต้แล้วก็ขนมสโคนค่ะ นอกจากขนมจะอร่อยแล้ว ด้านหลังร้านจะมีระเบียงเปิดให้นั่งชมวิว ที่ทุกคนจะมองเห็นหมู่บ้านฮาคุบะทั้งหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะทุกคน
โอเคนั่งกลับกันเพื่อน
หนาวอีกแล้ว สวยมาก
นี่ยิ้มมาเลย
โอ้ เห็นข้างหลังไหมอ่ะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ
สวยมาก โคตรมีความสุขเลย
โอเคเรามาอยู่ตรงชั้นกลางแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลานกว้างเนาะคนเริ่มเยอะแล้ว
เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้อุ้ยดูมือแดงหมดเลยอ่ะมันหนาวมาก
หนาวเลย
กี่องศาเนี่ยนี่ตรงนี้ถ่ายรูป โคตรหนาวเลย เห็นหมดเลยไหม หนาวเลยไป
ไป
เดินไปตรงนู้นไหมพาลงไปเดินไปตรงนู้นกัน นี่เราจะลงไป โอ้ สวยมาก มันเริ่มหนาวเกินแล้วเนี่ย
เริ่มมีลมแล้ว
อู้เอารูปก่อนเก็บรูปบรรยากาศหมู่บ้านไปก่อน เฮ้ยหิมะตกแล้วชิ้นหิมะตก โอ้ หิมะตก
เนี่ยตกจริงด้วย ไหนจะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่อันนี้มันอันนี้มันยังเป็นมีความเป็นเม็ดอยู่เพราะว่ามันเป็นฝนที่จับตัวลงมา
อ๋อ กว่าจะลงมาถึงก็เป็นเม็ดพอดี
ใช่
รีบไปดีกว่า
อืม
ไปแล้วนะครับ
หนาว
โอเคเดี๋ยวเรานั่งกระเช้าลงไปด้านล่างกันนะครับตอนนี้
ใช่
อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ
เนี่ย
จับมือกันให้แน่นนะครับ ตัวนะครับเราจะออกตัวแล้ว
เอาแล้วนะอ้วนนะ เอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้ว กลัวเลย
โอ้ย
ตายตายตายกูตายก่อน โอ้ยกูตายก่อน
โอ ย
มันยังแดงอยู่นะแต่ว่ามันแดงแบบแดงออกเหลืองแล้วอะ
แดงเหลืองน้ำตาล
ใช่
แห้งๆ
ใช่มันเริ่มร่วง แต่ฝั่งนั้นยังสวยอยู่นะนู่นน่ะสวยมาก กล้องถ่ายไม่ค่อยสวย สวยมาก แล้วข้างบนฝนตกข้างล่างไม่ตก
เออว่ะข้างล่างเงียบกริบเลยอ่ะ
ด้านล่างข้างๆจุดจำหน่ายตั๋ว จุดนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านขายของฝาก จะมีทั้งขนมแล้วก็ของที่ระลึกค่ะ
ของฝากนะครับ
magnet ปะ magnet ดีอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ เอานี้ซื้อนี้
อะไรอ่ะ
original cookie เป็นคุกกี้รูปเนี้ย
งอคุกกี้
น่ารักอ่ะ 750แต่มันดูน่ารัก อันนี้มีไส้ อันนี้จะมีไส้ข้างใน เอานี้ไปเนาะ original cookie 750
เอาอันหนึ่ง กุญแจ
เอาติ๊กเกอร์ป่ะล่ะ
สติ๊กเกอร์ก็70 บาท
70 บาท นี่มันมีคำว่า nagano Japan ด้วย เนี่ย อันนี้มันมีครบเลย อันนี้สวยนะ เป็นลาน ski
อืม
No. No. โอเค Yes โอเค Thank you.
ไป
เราจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถ้าเอาถุงจะเสียเงินนะ
อ๋อส่วนใหญ่
ทุกที่เลยนะที่เราไปซื้อของ
ใช่2 เยน3 เยน
เออ กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ 11:01 คือกำหนดการแรกอะล้อหมุนที่เนี่ย 10:30 เราเลทมาครึ่งชั่วโมง
โมง อ่ะงั้นก็รีบไป ไหน
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู และอยากดูคลิปเที่ยวญี่ปุ่น 10 วัน 9 คืนของพวกเรา สามารถไปดูคลิปต่อๆไปได้ที่ playlist KawinnaGo to Japan 2023 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ค่ะ EP ต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ อุทยานแห่งชาติคามิโคจิ และไปพักกันที่เมืองทาคายาม่าค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะคะ KawinnaGo in Japan.